สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ มาดู เหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าราคาหลักล้านกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็เบื้องต้นเรามาดูเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับที่มีมูลค่า ไม่แพงมากนักนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญที่มีรูปแบบหลากหลายในแต่ละประเทศนะครับ สำหรับเหรียญแรกนี้ก็เป็นเหรียญปี 1994 นะครับสำหรับเหรียญนี้ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญของฮ่องกงนะครับสำหรับเหรียญนี้ราคาก็ยังไม่แพงนะครับ ราคายังไม่แพงยังไม่ถึงหลักร้อยบาทนะครับ ซึ่งโดยทั่วไป มูลค่าก็เท่ากับมูลค่าหน้าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นั้นก็ เป็นเหรียญที่มีสภาพการใช้งานนะครับก็มีความสึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นเหรียญที่มีการใช้งานมาแล้วนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 2002 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะมีรูปแบบลักษณะ ของเหรียญที่แตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็มีความเก่านะครับเพราะว่ามีการใช้งานมาแล้ว ราคาก็ยังไม่แพงเช่นเดียวกันนะครับยังหาได้โดยทั่วไป นะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1998 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปี 1998 เป็นของฮ่องกงเช่นเดียวกันนะครับ แต่ลักษณะของเหรียญก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ในแต่ละรูปแบบ เหรียญนี้ราคาก็ยังไม่ถึงหลักร้อยนะครับ มูลค่าก็เท่ากับราคาหน้าเหรียญนะครับ ราคาหน้าเหรียญ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญขนาดเล็ก เล็กจิ๋วนะครับด้านหน้า ของเหรียญ สำหรับวันนี้ก็จะมีเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงนะครับ มา ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันจำนวน 3 เหรียญด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญแต่ละรูปแบบนั้นมีลักษณะอย่างไร มีราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ละเหรียญนั้นก็จะมีมูลค่าราคาหลักล้านหลักแสนนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ซื้อนะครับ ผู้ขาย รูปแบบของเหรียญ จำนวนปี ปีที่ผลิตและจำนวนที่ผลิตนะครับ ก็ส่งผลทำให้เหรียญนั้นมีมูลค่าราคาสูงไปตามกาลเวลา เป็นไปตามกลไกของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญปี 2011 นะครับสำหรับเหรียญนี้ มีความหนาพอสมควรนะครับ แต่ราคาเหรียญนี้ก็ยังไม่แพงนะครับ ราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักล้านนั้นจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ มีรูปแบบลักษณะอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญ ที่ หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ คล้ายๆกับหลายๆเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้นั้นเป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1891 นะครับ ปี 1891 ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ มีความเรียบตึงนะครับ แต่มีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ทำให้ราคาเหรียญนี้ ลดน้อยถอยลงนะครับ ยังมีมูลค่าราคาสูงอยู่นะครับในปัจจุบัน ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็ยังคงรายละเอียดความคมชัดสวยงามนะครับ ด้านหลังของเหรียญ เหรียญดังกล่าวนี้ก็ได้มีการซื้อขายกันไปนะครับ เมื่อ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งผู้ซื้อและผู้ขายมีความพึงพอใจที่จะซื้อขายเหรียญดังกล่าวนี้นะครับทำให้ เหรียญนั้นมีมูลค่าราคาสูงนะครับซึ่งเหรียญที่ขายไปนะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวมูลค่าสูงถึง 2,156,279 บาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้นั้นราคา 2,156,279 บาทนะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวมูลค่าสูงถึง2ล้านกว่าบาทนะครับ ท่านพบเจอที่ไหนหรือเห็นเหรียญรูปแบบลักษณะดังกล่าวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปีคริสตศักราชไหนนะครับ ก็ลองเข้ามาเปรียบเทียบดูคลิปเก่าๆที่ผ่านมานะครับวิดีโอเก่าๆที่ผ่านมาของช่องของเราเปรียบเทียบดูกันได้นะครับจะทำให้ทราบ รู้ถึงราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงหลายๆเหรียญหลายๆรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญปีคริสตศักราชปีคริสตศักราช1929นะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญปี 1929 นะครับ มีลักษณะที่แปลกไปนะครับมีความโดดเด่น แต่เหรียญนั้นยังคงความสวยงามนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการใช้งานเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็ส่งผลทำให้มูลค่าราคาของเหรียญนี้มีมูลค่าสูงนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับก็ มีมูลค่าราคาสูง ไม่ค่อยพบเจอที่ไหนนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้นะครับก็ได้มีการซื้อขายกันไปอยู่ที่ราคา 2,055,090 บาทนะครับ 2,055,090 บาทนะครับก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับไม่ค่อยพบเจอที่ไหนนะครับสำหรับเหรียญนี้ ท่านใดมีสะสมก็สามารถนำมาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับ ไม่ค่อยพบเจอที่ไหนเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เหรียญรูปแบบอื่นๆกันต่อนะครับว่าจะมีรูปแบบลักษณะ อย่างไรนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญทั่วไปนะครับที่มีมูลค่าราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของเหรียญ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่ถึงหลักร้อย สามารถเก็บสะสมพบเจอที่ไหนก็ท่านใดชอบก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับ ราคายัง แตะต้องได้นะครับ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับท่านที่หลงไหลในลวดลายบนพื้นเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็มีเหรียญขนาดกลางนะครับ เป็นเหรียญที่พบเจอได้โดยทั่วไปนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เช่นเดียวกับเหรียญอื่นๆนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักล้านอีกหนึ่งเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญที่มีสัญลักษณ์รูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้ ด้านหน้า และด้านหลังของเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็ราคายังไม่สูงนะครับ ราคายังไม่สูง เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ เหรียญขนาดเล็ก ซึ่งก็ยังพบเจอได้โดยทั่วไปนะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักล้านกันนะครับ ว่าจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเหรียญปี 1797 นะครับ ปี 1797 ซึ่งเป็นเหรียญที่ มีสภาพสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ มีความบางไปบ้างนะครับสำหรับบนพื้นเหรียญเหรียญนี้นะครับ ก็ส่งผลให้ราคาเหรียญนั้น ก็ อาจจะมีมูลค่าลดลงไปบ้างนะครับ แต่ก็ยังคง ราคาหลักล้านอยู่เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ด้านหลังของเหรียญ ซึ่งไม่ค่อยพบเจอที่ไหนนะครับ มีความบาง รูปแบบต่างๆยังคงเข้าโครงเดิมไว้นะครับ ซึ่งเหรียญนี้ได้มีการซื้อขายกันไปนะครับ เมื่อไม่ กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นั้นอยู่ที่ราคา ซื้อขายกัน 1,559,862 บาทนะครับ ราคา 1,559,862 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ก็ได้มีการซื้อขายกันไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ท่านใดพบเจอที่ไหนก็สามารถ เปรียบเทียบดูกันได้นะครับ เพราะว่าเหรียญดังกล่าวนี้ก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆ เช่นเดียวกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็ฝาก เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเราได้ในทุกๆวันนะครับ เราจะมีข้อมูลต่างๆ ข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับ ราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อเป็นประโยชน์เป็นแนวทางในการสะสมเหรียญนะครับ หรือท่านใดมีสะสมอยู่แล้วก็จะได้รับทราบถึงราคาในปัจจุบันนะครับของเหรียญเงินตราต่างประเทศ ซึ่งก็ จะมีการเปิดรับสมาชิกของช่องด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเป็นสมาชิกก็สามารถเข้ามาดู วิดีโอที่เรามีให้เฉพาะท่านได้ เห็นกันทุกวันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบ สำหรับช่องของเราอันเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการสะสมเหรียญ เงินตราต่างประเทศนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆ อันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ